ก็สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ WARZ II Returning นะครับผม เซิร์ฟนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟแนวฟาร์มแนว PVP นะครับ ก็ส่วนแรกเลยครับ ก็คือโปรโมชั่นนะครับผม ก็โปรโมชั่นนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนได้มา สองสาม วันแล้วนะ ก็โปรโมชั่นอันดับแรกเลยก็คือจะเป็นโปรโมชั่นห้าสิบก็คือจะได้ปืนฟาร์มนะครับ ปืนฟาร์มหนึ่งกระบอกนะ แล้วก็แม็กห้าสิบแม็ก เด็กสามสิบ med kit ยี่สิบระเบิดสิบลูก แล้วก็กล่องไรเดอร์หนึ่งกล่องนะครับคือกล่องนี้นะ อืมโปรโมชั่นเก้าสิบก็เหมือนกันครับ แต่ว่าจำนวนจะเพิ่มไปต่อเรื่อยๆ ส่วนร้อยห้าสิบก็จะมีปืนนี่เพิ่มเข้ามาคือปืน จี สามหก นะครับนี่ปืนนี้นะ เพิ่มเข้ามาแล้วก็กล่องไรเดอร์นะครับ ส่วนสามร้อยก็จะได้เป็นเซตนะฮะ Dark King นะครับผมนี่ ก็จะได้โปรโมชั่นห้าสิบไปด้วยนะครับ แล้วก็ปืน จี สามหก อันนี้นะ กล่องไรเดอร์หกกล่อง ห้าร้อยก็จะได้สองเซตแล้วก็ได้โปรโมชั่นเก้าสิบฮะคืนนี้ฮะ แล้วก็พันหนึ่งฮะ พันหนึ่งก็ได้โปรโมชั่นห้าสิบไปด้วยนะครับ แล้วก็ได้ชื่อสี อาร์ จี บี ด้วยนะ เออตัวละครเติมจากร้อยสิบขึ้นไปนะครับผม ก็เติมเงินคูณสองทุกเสาร์อาทิตย์นะครับผม เอ้ยมีศุกร์เสาร์อาทิตย์ด้วยเหรอ เออเพิ่งเห็นนะ สามวัน ก็รูปแบบของเซต Dark King ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เออ ปืนก็น่าจะเป็น snipe นะปืนบ้องใหญ่หน่อย ปืนหัวก็จะเป็นมงกุฎเล็กๆ ชุดก็จะเป็นชุดคล้ายๆชุดคลุมนะครับผม เออเรื่องแสงมีก็มีเรียวๆนะครับ แล้วก็ปีกปีกก็สว่างหน่อยกระจ่าง ก็ส่วนที่สองนะครับ ก็จะเป็นส่วนของอีเวนต์นะครับ อีเวนต์สุ่มนะครับผม ก็ในเซตซูเปอร์ซอยเดอร์นะฮะ เอออ่านถูกอ่านผิดขออภัยด้วยนะ ก็ทุกอย่างที่เห็นนะได้จากกล่องนี้ครับผม แล้วกล่องนี้ก็ได้จากการสุ่มในเกมนะครับผม เออ ก็เดี๋ยวจะเข้าให้ดูนะครับ รอรีวิวตรงนี้เสร็จก่อนครับ ก็จะมีโล่ ตู้ มีด กระเป๋า เกาะหัว สไนคนนะครับ มีอยู่ประมาณแปดอย่าง เออ ต่อมาครับ อันนี้ส่วนที่สามคือฟาร์มบอลครับ ก็คือกล่องนี้แอดเพิ่งปล่อย drop ตั้งแต่สองวันที่แล้วนะครับ ปล่อย drop ตั้งแต่เป็นต้นไปนะครับ ก็ในกล่อง pink box เนี่ย แล้วก็กล่องชมพูนะ ก็จะมีประมาณว่ามีแค่ปืนกับกระเป๋านะครับผม กระเป๋าก็จะมีตามนี้เลยนะครับ เออ แล้วก็ปืนนะ กล่องนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ แต่มันเป็นแรนะ นี่แล้วก็ ส่วนนี้ครับก็จะเป็นของกล่องไรเดอร์นะฮะ สามารถเติมแล้วก็ drop จากผีจากบอสได้นะครับผมเออ ใครอยากได้ชุดอะไรก็ไปหาเอาละครับผมใครถ้าใครขี้เกียจหาก็ ใช้เงินแก้ปัญหานะครับด้วยการเติมนะครับแค่นั้นเอง <laughs> นะก็ในกล่องไรเดอร์เนี่ยก็จะมีเซตประมาณนี้ครับผมนี่ เค อาร์ Delta นะฮะนี่ Delta แล้วก็ เค อาร์ อะไรอะ ฟิสก้าเหรอ แล้วก็ลูก้าแล้วก็ไทเกอร์อันต้า เออเซตก็ประมาณนี้นะครับ ปืนมีสองกระบอกนะ แล้วก็ต่อมาในส่วนที่เท่าไหร่วะส่วนที่สี่มั้ง อันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นของ ตัวละครครับ อันนี้คือโปรโมชั่นตัวละครต่างหากนะครับ ไม่เกี่ยวกับโปรโมชั่นเติมนะ เออก็คือเติมซื้อตัวละครต่างหากแหละ ก็อยู่ในราคา สี่สิบเก้า บาทนะครับ จาก แปดสิบเก้า นะครับ ก็ ตัวละครพวกนี้ทำอะไรได้นะครับ ก็มีความสามารถนะครับ คือวิ่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เออ ไอเราบอกว่าเอาไว้ฟาร์มบอสนะเผื่อขี้เกียจวิ่งอะไรอย่างนี้นะ ก็เติมเติมซื้อกันได้นะครับ ก็จะมีอยู่สามตัวนะครับ ก็มีตัวนี้ ตัวเนี่ยโหจิ้งจอกนะครับ แล้วก็ตัวนี้นี่ตัวเหมือนแบบ คุณนายฮะสายเดียว เออ แล้วก็นี่สีแดงฉานเลยครับนี่ นะก็ มาดูในเซิร์ฟนะครับ นี่หน้าเซิร์ฟก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม เออ ก็ รับแรกครับมันจะแจก ดับเบิลยู พี มาห้าร้อยสามสิบนะครับสิบหายไปซื้อตัวละครนี้ไปนะ แล้วก็ดอลลาร์สามหมื่นครับ เออ อันดับแรกเลยก็ skill นี่เตรียมตัวเดียวนะครับ แต่ว่า skill E ต้องไปฟาร์มเองนะสามแสน อี พี นะ แต่ว่าตัวที่สองต่อไปก็ เราต้องไปฟาร์ม skill เองนะครับผม เออ เปิดมาก็จะมีประมาณนี้ฮะ ตัวละครนี่ ตามนี้เลย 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 เนี่ยนี่นี่ตัวละครประมาณนี้เลยนะ เนี่ย อันนี้ตัวพวกโปรโมชั่นนะ นี่ มันแจกมาสองตัวนี้ฮะสองตัวนี้ ที่ต้องซื้อเอานะครับผม เออ หาเอาได้นะ ก็ ส่วนของส่วนแรกนะ ก็จะแจก แม็ก จี สามหก C Max มา ยี่สิบ แม็ก แล้วก็ อะไรวะ นี่ครับ กล่อง ยาโล่พร้อมครับตัวละครก็เป็นอย่างนี้ครับ สามารถไว้แลกได้นะ ถ้าอยู่กับเราเราก็สามารถใช้ตัวละครได้นะครับ ก็คือแบบเป็นใบนะครับ เอา จี สาม ผมไปนะ จี สาม ผมไปฟาร์มเลยนะเพราะว่าเราได้ปืนมาพอดีนะ ซองไม่ขอเก็บไว้นะครับ ยาไปสักยี่สิบอันพอ โลสิบอัน เออแล้วก็ลืมบอกนะครับว่ามีแต่นะอันนี้แต่ได้พีนะครับอันเดียวใช้ได้ยาวๆเลยนะเจ็ดร้อยห้าสิบ ดับเบิลยู พี นะครับผมเออ อ่า ก็ ผมจะมาแค่ฟาร์มให้ดูแล้วกันนะครับว่า มันได้อะไรมากแล้วมันดียังไงนะครับ เออ ส่วนในส่วนของ พี วี พี ผมขออย่างนะครับ ขอไปฟาร์มสักสองแล้วกัน อืม โอเคครับก็ มีเซิร์ฟฟาร์มนะครับผมนี่ ก็ นี่แผนที่ก็จะประมาณนี้นะครับก็จะมี สีชมพูคือจุดเกิดบอส จุดสีเขียวคือรถแล้วก็จุดสีแสดนี่คือ บอส เอ็ม วี พี นะครับผมน่าจะเป็นบอสดำนะถ้าเป็นแนวเนี้ย ก็เราก็เกิดอยู่เมืองนี้นะครับนี่ คริสตัลเลครีสอร์ทครับ ก็จะมีบอสบอสเนี่ยฮะบอสอะไรบอส เอ็ม วี พี นะ ส่วนอันนี้บัส teleport ก็คือย้ายย้ายจุดนะครับผม ก็ตอนนี้ผมไม่มีเกาะน่าจะโดนเขาบอกว่าบอสดำนี่ตบแรงนะ น่าจะโดนตบทีเดียวก็ตายนะครับเพราะผมไม่มีเกาะ แต่แล้วยังไง มา วันนี้ผมขอไปฟาร์มมาเลยนะครับก็ ทุกครั้งนะครับ นี่ครับ ก็นี่ของก็จะได้ประมาณนี้ฮะอันนี้คือของ craft นะครับผมก็ต้องหาของ craft เองนะครับ ก็จะมีทั้งได้จากผีได้จากบอสมาแล้วก็ตกปลามั้งนะครับเนี่ย เบ็ดตกปลาพรีเมียมนะฮะใครใครไม่มีซีซีก็ ลงทุนนิดๆหน่อยๆก็หามา craft มานะตกปลาเรื่อย อันนี้แอดมินเพิ่งอัปเดตเป็นเซตนี้นะครับผมก่อนหน้านี้เป็นเซตสีเหลืองนะครับ ก็เซตนี้แอดมินเพิ่งอัปเดตเลยครับ อัปเดตแบบสดๆร้อนๆเลยในวันนี้เลยนะครับผมเออ เท่อยู่นะเป็นเซตกลนะอันนี้เป็นกลนะ เนี่ย นี่ใช้ของตามนี้นะ ทิชชู่ผมไม่รู้ว่าหาจากไหนบ้างนะ โอเคมา เดี๋ยวเราไปยิงบอสกันเลยนะครับ ผมขอแค่ โปรโมทในการหาของก่อนนะครับ ส่วน พี พี เดี๋ยวผมขอดูก่อน ก็อันดับแรกเรารู้อยู่แล้วครับว่าบอสมัน ต้องตีแรงแน่ๆครับ นี่ครับผีค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะ อ่านี่บอสเดี๋ยวเจอแล้วบอส พี นะ อ่ามาแล้วนะบอส การที่จะไปให้บอสตบถึงนะครับ เราก็ต้องตั้งโล่แล้วก็เราต้องรีบยิงบอสนะครับก่อนที่โล่จะแตกนะ ก็ ผมจะแนะนำนะครับว่าถ้าเราไหนมันบอสตบถึงแล้วเรารีบตั้งโล่เรารีบขึ้นนะครับ รีบขึ้นโล่เลยนะแล้วก็อย่าให้บอสมันใกล้ๆนะครับมันจะเพราะว่ามันจะตบถึงนั่นเอง อย่าแบบนี้นะครับเห็นไหม มันจะตบไปถึงนะครับ ผมขอยิงก่อนนะ เซิร์ฟฟาร์มพรีเมียมฆ่ากันไม่ตายนะครับผมเออไม่ต้องกลัวโดนยิงนะ วันนี้ก็มาแบบวันนี้ก็มาแบบเร็วๆนะครับโนตัดคลิปนะ ตัดถ่ายไปเลยครับ ถ่ายสดกันเลยนะโนตัดคลิปไปตอนนี้ ก็จะมีเรื่องบอสบอกนะครับผมข้างบนบอส พี นะ บอสมันตายยากหรือปืน damage เบาวะ เนี่ยพอเลือดหายมันก็ตัวบอสจะใกล้ตายนะครับผม นี่ เห็นไหม นี่ ของก็จะดรอปประมาณนี้นะครับผมนี่กระเป๋า นี่ทิกห้าแปดนะครับ ห้าแปดใช้กระเป๋าดีฮะกระเป๋า ปืน หัวหัวดีนะหัวดีหัวดี อันนี้พวกนี้จะเก็บก็ได้นะครับไม่เก็บก็ได้แต่ผมเก็บแบบพวก ห้าห้าขึ้นดีกว่าเออ บอสเกิดเกิดนานไหมก็ ชั่วโมงหนึ่งนะ เท่าที่ถามแอดมินมาให้บอกว่าชั่วโมง เนี่ยมี มี damage ร้อยยี่นะ ก็คือตีผีจะตายเหี้ย ตีผีจะตายแล้วโอ้ อะไร ตีผีจะตายนะครับผม ผมยิงได้ผีก่อนนะครับเราไม่ตามซื้อแต่นะตอนนี้อ่ามีบอสนอนอยู่อันนี้คือ อันนี้คือบอสธรรมดานะครับบอสเล็กนะ ถ้าบอสตัวเบกกี้คือบอส เอ วี พี นะ บอสตัวเบกกี้โหดกว่านะ เยอะ เยอะอยู่เหมือนกันนะตรงนี้ skill ดูก็หาเปล่าแล้ว แทงไปเลยไอ้หาล่า เท่าที่ผมลองเล่นดูเซิร์ฟนี้ก็ ก่อนหน้านั้นที่ผมเล่นเซิร์ฟนี้นะครับก็ เรื่องอาการหลุดมันไม่ค่อยหลุดสักเท่าไหร่นะไม่ค่อยขึ้น report นะ ถือว่าถือว่าโอเคเลยนะ หนึ่งร้อยตังค์ก็จะได้ประมาณสิบถึงหนึ่งร้อยดอลลาร์นะ ไม่เกินนี้นะเนี่ย ก็เดี๋ยวผมยิงบอส เอ พี ให้อีกสักสองสามตัวแล้วกันเนาะ รีวิวการยิงบอสเปรี้ยวเลยก็ได้ ก็ ตอนนี้อยู่ที่เมืองนี้นะครับผมเราก็จะไปเมือง เอมไหนดีวะ เนี่ยแต่เสียทีละสามสิบ จี ซี นะครับในการเคลื่อนย้ายนะ ก็จะไปนี่ดีกว่านี่ล็อกกี้ดีกว่า มีคนฟาร์มป่ะเนาะ มีคนฟาร์มไหมเนาะมีคนฟาร์มไหมเนาะ ขอเรื่องแฟนนะครับพี่ นี่ฮะเรายิงบอสตัวหนึ่งได้ครบเสร็จเลยตอนนี้ คือน้ำไปสามสิบวันนี้ได้ไปสามสิบ ก็ว่ากันแหลกนะทำไมมัน ดูเบาๆอ่ะ อ่ามีบอสธรรมดาครับเต็มเห็นบอส อี พี นะ เฮ้ยบอส อี พี หาย ขอยิงบอสธรรมดาก่อน นี่ครับเนี่ย บอสเล็กก็มีโอกาส drop กล่องนะครับผมแต่ว่าบางทีก็ได้ของเกลือนะ สมมติได้ของเกลือเยอะกว่านะ มาทันที หาบอสไม่เจอว่ะ บอสอยู่ไหนวะ นี่ครับนี่ ของก็ drop ประมาณนี้นะเนี่ยดอลลาร์ นี่ก็ไปมาโคโลก็ได้จากพีนะ นี่ จำหาบอสไม่เจอทุกคนทำไมด้วย บอสดำหาไม่เจอหาบอสดำไม่เจอ ก็จะมีเยอะมีอย่างเลย นี่เป็นคนล่าไปวะ เอาเนี่ยเจอแล้วครับนี่อยู่นี่ แหมแอบเสนียดเลย ซองก็เท่นะซองลายไฟเออ บอสตัวนี้ตบแรง อุ้ยใช่ปะ โอ้ เชี่ย ตบไปบางทีเท่าไหร่วะสามสิบเลยเหรอ ถ้ากรอบไปถึงนี้น่าจะตายตายเร็วอะ ซองยิงเช้า ไป เอา อะไรวะ อืมเอาปืนเป็นเหี้ยเนี่ย สิบเอ็ดเออมาละ เออเหี้ยครับ ถือว่าไอ้นี่จำเป็นนะให้ของมาแบบ อะไรวะ ต้นทุนต้นทุนการหาของ พอตอนนี้ก็ดับประมาณนี้อ่าบอสเกิดละบอสเกิดไวจังวะ เจอบอสบักวะ บอสตัวนี้เกลือนะครับผม ไม่มีของดีเลยนะเมื่อกี้ที่ดับมาเมื่อกี้ เออ นี่สไนด์ก็จะบอก เนี่ย เออวันนี้พอได้อยู่ มี อันนี้หมวกไม่ค่อยถือหรอก ใส่ไว้เท่เฉย
โฆษณา ดาวน์โหลดเพลงและพอดแคสต์ไปฟังตอนออฟไลน์หรือระหว่างเดินทางได้เพลิดเพลินกับเพลย์ลิสต์และสถานีวิทยุ
ไม่ได้สิ เดี๋ยวผมยิงบอสอีกตัวนะครับ
ได้นับพันรายการ และถ้าเพลงไม่อยากต่อเนื่องจะมีรอไว้ใช้แอปใหม่ด้วย
ถ้ายังมีคนเล่นโดดับอยู่เดี๋ยวผมจะไปยิงคนให้ดูนะครับ
มีอะไรให้ลองใช้อีกเยอะ ทดลองใช้ฟรีหนึ่งเดือนเลย
เคลื่อนย้ายทุกที่สามสิบ จี ซี นะครับ เออคือก็ถือว่า จี ซี จำเป็นอยู่นะเซมิค่อนข้างเยอะ นะ เข้าไปอันนี้ก่อน airport แล้วกัน เอา อะไรวะ อ๋อมีนี่เหรอมีอะไรวะ reset การเคลื่อนย้ายด้วยเออ ดีว่ะ นี่ครับ จี ซี แล้วก็จะไปนะครับ แล้วก็มาอยู่ในหน้าพอละเมื่อนี้มีบอสสองตัวนะครับบอส เอ็ม พี มีทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ อ่ะ ที่มีบอสไหม อ่าจะละเนี่ยมีสองตัวเลย เยี่ยมจัด แล้วก็ยิงบอลธรรมดาด้วยมา มาบอลกำลังมานะ โอเคมาละ เรายิงบอลธรรมดาเดี๋ยวเราขอยิงบอลธรรมดาก่อน โอเคขอเก็บปืนมาก่อนเก็บมาก่อน ว้ายเหี้ย โอเคมายิงบอลกันเลย อุ้ย ขออภัยด้วยขออภัยด้วยนะ ลืมดูนะครับว่าใส่ บอสก็ ก็ น่าจะพอสมควรนะ เออพอสมควรนะบอส ไม่ได้แบบ ไม่บางเกินไปไม่ถึงเกินไป ก็ยิงเข้า มา PVP กัน มากขึ้น โอ้ทั้งหมดละยี่สิบแม็กอ่ะ ใช้เป็นนี้ต่อเลยดีกว่านี่ เอา ไอ้ทำไมมีแม็กเหรอวะ มาก่อน นี่ครับเฮ้ย เฮ้ย มีกล่องด้วยครับ เอาว่ะ เออ ลืมบอกนะว่าบอสมีดรอปกล่องด้วยนะครับกล่องม่วง กล่องส้มกล่องนี้ฮะกล่อง ปีใหม่แล้วก็กล่องอะไรวะกล่องบูบ็อกนะ แต่ผมไม่ได้เคยดูนะ นี่ในกล่องนี้ก็จะมีนี่ประมาณนี้ฮะนี่ มีชุดคิงนะหัวโกคูนะครับผมแล้วก็ คิว บี ศูนย์เจ็ด นะ นี่ สุดๆเลยครับก็ขอเก็บไปก่อนนะ ก็ เราก็ยิงบอสกันไปละเราไปอีกคนมันดีกว่าอ่ะ อันนี้ขอทิ้งนะครับขออนุญาตทิ้ง เดี๋ยวเลย ที่มีคนยิงไหมอ่ายังมีอยู่นะครับผมอ่ะ ก็ขอไปยิงสักหน่อยดีกันนะ โอ้ ขออภัยนะครับผมท้อง เป็นไรไม่รู้ ชอบเลอะบ่อยมากช่วงนี้ นี่ครับเซิร์ฟนี่ฮะก็มีคนเล่นอยู่นะนี่ มายิงแม่ฮะซื้อแม็ก เฮ้ยเขาเล่น snipe กันนะตรงนี้เขาก็มี snipe ขออนุญาตเล่นกดแล้วกัน เก็บจากฝั่งไหนครับนี่ไง เฮ้ยเสร็จแล้ววะ เฮ้ย อันนี้เซตเซตคราฟเก่านะครับเซตคราฟเก่าวันแม่นะครับ อยู่ไหนวะ ที่ตรงไหนอะโลนู่นเหรอ อ้าวตายนี่หว่า แค่อะไรแค่ทีไม่รู้เหมือนกัน อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะอ้าวก็ไม่ข่าวเฮ้ย เสร็จแล้วเฮ้ยสามารถใหม่นะครับผม เดี๋ยวจะยิงอะไรตายแล้วเนี่ย อันนี้ผมผมเล่นสมมติว่าผมยังไม่เคยยิงคนเลยนะ ลองดูนะว่ามัน จะตายเร็วไหมเซตนี้ เซตนี้กับเซตเติมนะ มีก็ฟันเข้านะครับผม ถ้าอยู่ใกล้ระดับไม่ได้มีดีกว่า นี่ไง โอ้ โห เราทีละสี่สิบเองอะแสดงแสดงว่าถึกอยู่นะ เออทำเล่นไป โอ้โห ยิงรถทีละสี่ทีละเท่าไหร่วะ เดี๋ยวเป็ด มันได้การละ ไหนวะ ขออีกทีสิ รู้แล้วเนี่ยเดี๋ยวนะอันนี้ก็เร่งรอแล้ว <laughs> อันนี้เซตบนแม่นะฮะเซตในช่วงของกิจกรรมวันแม่นะครับ ก็มันก็เปิดให้ครับแบบแบบแบบนี้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเออ เปิดคราฟแบบนี้แหละแต่ว่ามันหมดกิจกรรมไปแล้วครับ แบบนี้ก็สายฟรีเล่นได้นะครับผมเออสนุกด้วย ของแบบ ไม่หาไม่ไม่หายากแล้วก็ไม่ง่ายเกินไปนะ จะมีก็แค่พวกปมสามร้อย สามร้อยอยู่นะครับ ขออนุญาตเสร็จแล้วกัน เอาเอาตาย <laughs> เฮ้ยยิงหัวเข้าได้วะ อีกทีนี้ ไอ้นี่เล่นเป็นไอ้นี่เล่นเป็น เข้ามาไม่ได้ด้วย อุ้ยโอ้โห แม่งเอ้ยเกือบตายสัตว์ เฮ้ย ไอ้ห่าก็ขออีกทีหนึ่งแล้วกัน <laughs> อย่า เฮ้ยมันตายยากจริงๆหวนแล้วควรเป็นหวนได้จากกล่องอะไรวะกล่องปีใหม่มั้งไม่แน่ใจ แต่กระถึกอยู่นะทำเล่น นี่ขนาดปืน damage เท่าไหร่สามสิบเจ็ดเลยนะเนี่ย เฮ้ยเราเจอสามร้อย มีสามร้อยคนหนึ่ง มีสามร้อยหนึ่งตัวนะ แต่ใช้ snipe จะดีนะผมว่า ถ้าคนเล่นเยอะ snipe เอา snipe ยิงนะเม็ดเดียวด้วย เออเหมือนเหมือนก้อนเหล็กครับแต่ว่าเป็นแค่แต่ก้อนเหล็กแค่แฟชั่นเฉยๆ ขอแฟชั่นเฉยๆผมจะลองมีฟันดูนะ ยังไงจะรู้ สาม สามสาม อุ้ยเหี้ย โหก็แรง <laughs> โอเคครับ โห โอเคครับก็ สามร้อยก็ถือว่าดีนะครับผมก็ผมไม่รู้นะว่า snipe โคโลลาโดยิงหัวไปเดียวตายเลยไหมนะครับ เออ ก็ดูเลยนะครับเซิร์ฟนี้คือค่อนข้างดีนะผมว่า ในรูปเกมทั้งหลายที่ดูแล้วก็เรื่องอาการหน่วงอาการอะไรก็ไม่ค่อยมีนะ ถึงมีก็มีหน่อยผมว่านะเออ ก็ ใครอยากเล่นนะครับเซิร์ฟนี้นะครับ ก็ผมจะทิ้งลิงก์กลุ่มไปให้นะครับก็เซิร์ฟเนี้ยผมว่าคนเล่นเยอะสนุกนะ ของมันหาง่ายด้วยเออ แต่ว่ามันของมันจะอาจจะเฟ้อหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า ของแบบเนี้ยเล่นเซิร์ฟเนี้ยเล่นง่ายครับใครที่แบบว่าอยาก หาพวกเกาะเหล็กพวกของอะไรพวกเนี้ยเล่นอ่ะนิดๆหน่อยๆเออพวกแฟชั่นเล็กๆหน่อยเอา snipe มายิงกันอะว่าเซิร์ฟเนี้ยตอบโจทย์ตอบโจทย์คุณมากเลยนะ เออ snipe มันก็แบบไม่ได้ไม่ไม่ได้ยากนะ ซี พี คุณก็อาจมีโอกาสได้ละ บอกก็ไม่ตายยากขนาดนั้นนะ ก็ ผมจะทิ้งลิงก์ปุ่มไปให้นะครับสำหรับผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ